INN WHY?
ผลงานของบริษัทประกันชีวิตโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทย
ประกันชีวิตค่ะ
นะครับ ภาพออกมา คือจริงๆแล้วเราก็คาดไว้แล้วแหละนะฮะว่าเขาน่าจะเติบโตดีปรากฏว่าเติบโตดีจริงๆแล้วก็ไม่ได้ธรรมดาด้วย
ค่ะ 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 ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทนี้ก่อนหน้านี้ก็คือตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยก็มีข่าวในเรื่องของการที่บอกว่าขาดกำลังพลไปบ้างนิดนึงนะคะแต่ครั้นี้ช่วง1ปีที่ผ่านมาก็มีการปรับขบวนการทำงานแล้วก็เขาบอกว่าทะลุเป้าและเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น
อืม อืม <laughs> อย่างนั้นเลย
จริงๆ
เอาเดี๋ยวต้องคุย
นะคะยังไงเนี่ยต้องลงไปฟังคุณสมโพชน์ เกียรติไกรวัล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยดูค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณต้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสมโพชน์ค่ะ ค่ะแล้ว
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะ
ใหม่ครับสวัสดีใหม่ครับแล้วก็สวัสดีใหม่ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
กับเอาล่ะนะฮะเปิดเรื่องปีใหม่ทั้งทีเห็นบอกว่ามีข่าวดีมาบอก
นะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาจนถึงเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งจบงานแล้วก็วันที่
ค่ะ
7 มีการประชุมผอ.ไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้
โอ
อืม้
นะครับก็ถือว่าเป็นการส่งมอบภารกิจงานของปี 18 ไปละ
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นปีที่ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ต้องทำงานหนัก
ค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างดีเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
เป็นปีที่ 9 ที่อยู่โตเกียวมารีนแล้วก็เป็นปีที่ยอมรับเลยว่างานหนักเอาเรื่องนะครับเพราะว่าช่วงต้นปีก็อย่างที่คุณต้อยพูดแหละ
ค่ะ
นะครับก็มีรายการมูฟของคนของเรานะครับซึ่งก็โอเคครับไม่เป็นไร
อืม
ในเมื่อมีบริษัทบางบริษัทเขาก็ต้องการอยากได้คนของเราก็แสดงว่าคนของเรามีคุณภาพ
ค่ะ
นะครับแล้วปรากฏว่าก็มีทีมงานที่มูฟออกไปเราก็ต้องพยายามที่จะทำให้ผลงานจากการสูญเสียคนเนี่ยกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถามว่าผู้อำนวยการ 24 คนแล้วก็มีการย้ายไป
ค่ะ
8 คนเหลือ 16 คนนะครับแต่สุดท้ายสิ้นเดือนธันวาคมเราสามารถกลับมาทำเบี้ยประกันจนกระทั่งลบล้างได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำให้เบี้ยรวมบริษัทโต
อืม
6%
โอ้โหค่ะ
อืม ครับครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ Amazing ของบริษัทนะครับเดือนธันวาคมก็เป็นเดือนที่เราสามารถมี
ค่ะ
First Year Premium มากกว่า 200 ล้านนะครับ
อืม
อืมค่ะ
แล้วเท่าที่ไปดูสังเกตดูเพื่อนๆบริษัทอื่นจากเราอยู่ท็อป 10 อันดับ 10 ของช่องทางตัวแทนเนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขล่าสุดเนี่ยเราน่าจะขึ้นมาเป็นอันดับ 8 ละ
เดือนธันวาคม
เข้าป้ายมาโอ้โหวิ่งเข้าเส้นเดือนธันวานี่แหละครับ
ครับเดือนธันวาคมที่ได้200หลักนี่คือต่อเดือนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ต่อเดือน
ต่อเดือนครับต่อเดือน First Year Premium
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถิติหรือเปล่า
เป็นสถิติเลยครับ break record เคยทำได้สูงสุดปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ full team เนี่ย
ค่ะ
อืม
ปีก่อนนะครับปี 60 เนี่ยทำได้
ค่ะ
193 ล้าน
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ทีมหายไป 1/3
อันนี้ไม่ได้ full team ด้วย เออ
มันยากนะคะ
เราก็ยังสามารถทำซึ่งก็เท่ากับจริงๆแล้วมันโตขึ้นเพราะกลุ่มคนที่ออกไปเนี่ย
อ้าว
ค่ะ
ยัง
อืม
ตอนที่เขาอยู่เนี่ยเดือน
ไงฮะ
เออ
ธันวาเขาทำได้ประมาณสัก 53 ล้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนที่อยู่ ทั้ง93 ล้าน
อืม
อืม
ตามหลักถ้าตามหลักจะต้องหายไป
มันหายไป เออ
ก็จะต้องจบตัวเลขประมาณสัก140
ใช่
150
กว่าล้าน
เออ
นะครับแต่ปรากฏว่าทำได้ทั้งหมดเลยคืนมาหมดเลยแล้วก็ทำสถิติด้วย
ค่ะ
ครับ
คำถามนั่นก็คือว่าทำยังไงทำไม16คนที่เหลืออยู่ทำไมถึงทำได้ขนาดนี้
คือผมต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าเราคุยกันตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ในเรื่องพวกนี้ซึ่งมันเป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมเราเป็นเรื่องปกติที่มักจะเจอว่าโอเคเราเข้าใจนะครับบางบริษัทมาทำธุรกิจแล้วทำไปหลายปีก็ไม่ไปไหนก็อยากจะเกิดนะครับก็พยายามจะ ไปชวนคนจากบริษัทอื่นใช้เงินซื้อคน อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นวิถีทางที่เขาคิดว่า เป็นทางลัดที่เขาอาจจะไปถึงเป้าหมายนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ก็เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่คนของเรา ที่อยู่ด้วยกันเขาก็อาจจะมองเห็นถึงประโยชน์นะที่จะได้รับจากบริษัทดังกล่าวนะครับ แล้วก็ ไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับคุณต้อยคุณแสบ
ค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่คิดว่า เป็นทางที่จะไปเติบโตได้แต่สิ่งที่ทำหลังจากนั้นเนี่ยคือการที่ไปชวนลูกค้าแหละกรมธรรม์เก่า ไปทำความเสียหายพวกนั้นอันนั้นคือสิ่งที่เป็นการผิดจรรยาบรรณ
อืม ครับ
ที่
อืม
ครับ
ไม่สมควรจะทำนะครับ
ค่ะ
อืม
การจะย้ายการจะไปไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะครับก็คงไม่ได้ว่ากันแต่ก็อย่าไปสร้างความเสียหายให้กับลูกค้านะครับ
อืม
ไอ้ตรงนั้นผมถือเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ก็อีกแล้วครับเราก็ทำให้เขาเห็นได้ว่าโตเกียวมารีนเราก็ยังคงแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ได้สูญเสียอะไรเลยก็คือน่าจะโชคดีด้วยนะครับประหยัดเงินไปเยอะ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
คืออันนี้คือถ้ามองในแง่เบี้ยประกันภัยนี่ทำ record
ค่ะ
ถ้ามองในแง่ของต้นทุนเนี่ยต้นทุนลดลงนะ
ลดลง
ลดไป
ค่ะ
เพราะว่า
เยอะลดไปเยอะครับ
เออค่ะ
โอ้บริษัทแม่นี่ยิ้มเลยนะงานนี้นะฮะ
ลดไปเยอะ
กลยุทธ์จริงๆของการที่ทำให้คนใน2 ใน 3ของจำนวนทั้งหมดที่กลับมาทำงานฮึกเหิมค่ะเป็นยังไงคะ
12เดือนที่ผ่านมานะครับคุณต้อย
ค่ะ
อืม
ผมทำงานกันอย่างหนักเลย
ค่ะ
คุยกับทีมงาน แล้วเราก็มีการปรับ product ใหม่
ค่ะ
สร้างแรงจูงใจ
ค่ะ
นะครับ สิ้นปีก่อนเนี่ยมีตัวแทน 3,800 กว่าคน
ค่ะ
อืม
สิ้นปีนี้ อยู่ 3,600 กว่าคน
อ่า
อืมค่ะ
แต่ 3,600 กว่าคนเนี่ย อัตรา Active Agent มากกว่าตอนมี 3,800 กว่าคน
อืมค่ะ
อืม
ครับเพราะว่า ผมเอากันแบบไปดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าโอเคต้องการอะไรใจช่วยอะไรเราดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ทุกคนก็กำลังใจดี
อืม ค่ะ
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องที่เราถามว่าคนของเรา happy ตรงที่อะไร เขามีสินค้าขายครับ
ครับ
อืมค่ะ
สินค้าเราเนี่ยเราปรับสินค้าเราขายได้ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
pension ไม่ว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
endowment สะสมทรัพย์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น whole life
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์พวกสุขภาพ
ค่ะ
โตเกียวเฮลท์แคร์
ค่ะ
high value whole life ที่ส่งแล้วเราก็มีออก product ที่ค่อนข้างที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ประกันนะครับ
ค่ะ
คนขายก็มีความสุขเพราะเขารู้สึกว่าเขาขายแล้ว มันลื่นนะฮะมัน
อืมอืม
คือลูกค้าต้องการอะไรเขามีขายตอบสนองความต้องการของ recruit ตัวแทน
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการที่เราพยายามไปให้ความใกล้ชิดกับคนกลุ่มเพราะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า
ค่ะ
เขาเองเขาก็รู้สึกหวั่นไหวเหมือนกัน
อืมในสถานการณ์ที่ผ่านมาอืม
นะ คน ที่ออกไปก็พยายามจะมาชวนเขาอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ค่ะ
เราก็พยายามจะคุยเพื่อให้เขาเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะบอกว่าคุณจะสำเร็จหรือเปล่าคุณศักดาคำจำปาผู้อำนวยการเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งทีมนี่200 กว่าล้านนะครับ
อื
อ๋อ
แล้วโดยเฉพาะคุณเยาวรักษ์ยนต์โสพลเนี่ย
ม ค่ะ
เป็นผู้บริหารหน่วยทีมเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
มียอดขาย FYP เป็นรายปีเนี่ยครับไม่ใช่รายเดือนนะ130
ค่ะ
ล้าน
อืม
130 ล้าน
เดี๋ยวคิดกัน
นะครับ
ครับ
เบาๆนะ
ซึ่งถือว่า break record ตั้งแต่คุณเยาวลักษณ์
คอมมิชชั่นเท่าไหร่ ค่ะ
อยู่ในวงการประกันชีวิตมาเลย
อืม
นะครับ
อืม
นะ
ครับ
ก็ทำลายสถิติกันเยอะหลายหลายท่าน
ค่ะ
เราหลายหลายคนมีผลผลิตกันเป็นร้อยร้อยล้านนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีมากทำให้เกิดความมั่นใจว่าเฮ้ยปี19เนี่ยซึ่ง
ค่ะค่ะ
นะฮะเราจะไปให้ดีนะ
ครับ
มีการ kick off ไปแล้วเมื่อวันที่ 6 เนี่ย kick off ไปทิศทางไหนอย่างไรแล้วเป้าหมายยังไงคะในปี 2562 นะคะ
ก็วันก่อน kick off ก็เป็นอะไรที่ทุกคนมีขวัญกำลังใจดีมากเป็นครั้งแรกที่ผมจัดงาน kick off ตอน 9 โมงเช้า
อืม
ปกติจะ 5-6 โมงเย็นนะคะ ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย
มาเต็มเลยครับมาเต็มเลยครับ
อืม
<laughs> เอาเลิกเอาชัย 9 โมงเช้าใช่ไหมคะ
ผม เอาเลิกเอาชัยเอาเลิกเอาชัย
ค่ะ
หมอลักษณ์ก็ต้องมาตอนเช้าเหมือนกัน
อ๋อ
ลูกศิษย์หมอลักษณ์บอกอาจารย์จะมาเลยปกติก็ไม่ไปงานเช้ากัน
เห็นไหม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วปีนี้ฟันธงไปยังไงคะคุณสมโพธ
เออ
เอา
เอาเป้าเราก่อนแล้วเดี๋ยวว่าหมอลักษณ์ฟันธงเป็นยังไง
โอ้โหฟันธงที่สุดแล้ว
<laughs> ค่ะ
ปีใหม่ก็ตั้งเป้าว่าปี19อ่ะ
ค่ะ
น่าจะมีผลงานที่โตกว่าปี18ถ้าทำได้ก็อยู่ที่
ค่ะ
20% นะครับ 20%
20%
อืม
ครับตั้งไว้
ค่ะ
ครับ
20% ผมว่าสนุกปีนี้ ข้อจำกัดมีหลายตัวคุณต้อย
ค่ะ
แต่ ยูนิต ลิงค์ที่ขายกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
หลายบริษัทขายกัน ยูนิต ลิงค์ power link อะไรลิงค์เนี่ย
ค่ะ
คปภ.มีประกาศคำสั่งออกมาทราบไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ล่าสุดเป็นยังไงคะ
คปภ.มีคำสั่งประกาศให้บริษัทที่ขายพวก ยูนิต ลิงค์ทั้งหมดทำ proposal ข้อเสนอ
อ๋อค่ะ
การกำหนดเรื่องผลตอบแทน
ค่ะ
ผู้ซื้อจะต้องอยู่ในเกณฑ์ -1 2 3 และ
ค่ะ
5 ห้าม
อืม
อืม
พิมพ์ข้อเสนอเกิน
ค่ะ
5โอ้โหสนุกแล้ว
มันหมายความว่ายังไงฮะ
คือเดิมเนี่ยเราจะพบว่ามีคนไปขายยูนิตลิงค์ในตลาดเนี่ย ชอบบอกว่าผลตอบแทนจะได้8ได้10ได้15ในอนาคตอะไร
อืม อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันก็เลยทำให้ดูตัวเลขมันโอ้โห
น่าสนใจ
อืม
มันสูงมันน่าสนใจอ่ะ
คือเอาตัวเลขในอดีต มาพูดถึงอนาคต
อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้คปภ.ก็ไม่ยอมแล้วเพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าให้ข้อมูลกับลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะโอเวอร์
อืม
ไป
อืม
พอสมควร
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมีการกำหนดกรอบว่าการพิมพ์ข้อเสนอเนี่ย จะต้องอยู่ในกรอบที่เอาง่ายสูงสุดไม่เกิน5
อืมอืมอืม
ตั้งแต่มกรานี้เป็นต้นไปข้อเสนอขายบริษัทที่ไป ให้กับลูกค้า ลูกค้าจะต้องเซ็น และ บริษัทตัวแทนต้องเซ็นบริษัทต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าไปร้องคปภ.เยอะร้องว่าเนี่ยตัวแทนมาขายบอกว่าได้มกรานี้เป็นต้นไปก็บอกเอ้ยตัวแทนทำเองไป บริษัทที่คือตัวแทน
ค่ะ
ครับ
และลูกค้าเซ็น ตัวแทนเนี่ยเก็บไว้ฉบับหนึ่ง ลูกค้าเก็บหนึ่งฉบับ
ค่ะ
อืม
ฉบับที่ตัวแทนเก็บ ต้องเก็บไว้ที่บริษัท
อืม
อืม
โอ้โหสนุกเลยตอนนี้
อืมครับ
แล้วไปร้องคปภ.
ค่ะ
อืม
ทำให้คปภ.เลยต้องตั้งกฎขึ้นมา
อืม
ครับ
ว่า จะต้องมีการ call back กลับไปหาลูกค้า
อืม
ว่าที่ลูกค้าซื้อเนี่ยซื้อด้วยความเข้าใจแบบไหนยังไงน่าจะเป็นปีที่อะไรที่ทำกันไม่ค่อยถูกที่ถูกทางเนี่ย ก็กฎขึ้นมาแม้กระทั่ง อะไรรู้ไหมคุณต้อย
เรื่องของ
ตัวแทนไปเปิดบูธขายตามห้างสรรพสินค้าเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
จะต้องมาลงทะเบียนกับบริษัท
อืม
อืมอันนี้คือรายละเอียด
จะต้องมาลงทะเบียนกับบริษัท บริษัทก็ต้องรับรู้
ค่ะ
เช่น คุณจะเปิดบูธขายประกันที่ห้างเซ็นทรัล
อืม
ลาดพร้าว
ค่ะ
นะระหว่างวันนี้ คุณก็ต้องไปบอกบริษัทบริษัทจะต้องรับรู้
อืม
เพราะอะไรเพราะว่า เราจะพบว่าบางครั้งเนี่ยมีบูธขายประกันตามห้าง
ค่ะ
เยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ซื้อประกันแถมไอโฟน ซื้อประกันแถมทอง
อืม ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
ซึ่งอดีต
ค่ะ
ขายไปพูดกันก็จน อยู่บนฟ้าเลยครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ทุกอย่างเริ่มเข้ามาสู่
กฎระเบียบ
กฎระเบียบความตรงไปตรงมานะฮะการ
อ่า ค่ะ
ครับครับ
ฉ้อฉลหลอกลวงเริ่มน้อยลง
อ่า
มันก็จะเข้าทางในฝั่งของโตเกียวมารีนประกันชีวิตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เออค่ะ
มา
เออคือเราทำมา
อ้าว
เราประชุมกันแล้วเราบอก
อย่างนี้มาโดยตลอด
ใช่
โอ้โหดีมากเลย
คราวนี้เราเข้าถึงเป้าหมายของเราเลยค่ะว่าเราวางเป้ายังไงคะการเติบโตในตรงนี้แล้วเนี่ย
เกิดขึ้น คือการขาย ผลิตภัณฑ์พวกนี้
ค่ะ
ถ้าเราขายแบบถูกต้องเนี่ยเราไม่ได้กลัวอะไรเลย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะฉะนั้น กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นการทำให้คนที่ทำไม่ถูกต้องเนี่ยอยู่ในตลาดลำบากขึ้น
อืม
อืม
เพราะพวกนี้มันสร้างความเสียหายให้กับ
ค่ะ
อุตสาหกรรม
ครับ
นะครับ
อืม
ครับครับ
คือจริงประกันแต่มันก็ดีอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
พูดให้มันอยู่ในกรอบพูดให้มันถูกต้อง
อืม อืม
ผมว่าลูกค้าฟังเขาตัดสินใจได้
อ่ะ
นะ
นะครับก็
ก็ผมพูดเสมอนะครับ เราสู้กันบนผลิตภัณฑ์ที่มองถึงประโยชน์ที่ผู้ประกันจะได้รับ
ค่ะ
อืม
นั่นคือนโยบายของโตเกียวมารีน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมว่ามาแต่ต้นเลยนะครับ
ค่ะ
อืมนะฮะ
ก็เลยมองว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ โตเกียวมารีนเราน่าจะไปได้ อย่างดีก็แล้วกันผมคิดอย่างนั้นเพราะมันยัง
เป็นหมูทองจริงๆใช่ไหมคะ
คือคุณต้อมคุณแสบเข้าใจไหมว่า โมเมนตัมมันกำลังมา
ค่ะอืม
อืม
พอดีแรงเหวี่ยงมันมาพอดีเลย
อืม ค่ะ
เราก็เลยถือโอกาสมันเข้าป้ายปี19ไปด้วยเลย
ครับครับ
นะ
เอาละ
อะไรประมาณนั้น
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอ
สรุปแล้วฟันธงเป็นยังไงคะปิดท้าย
<laughs> หมอลักษณ์ฟันธงว่าไง
อ๋อ โตเกียวมารีนโอเคอยู่แล้วครับ
<laughs> เอานะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณสมโพธิครับ
ครับขอบคุณคุณแสบครับขอบคุณคุณต้อยครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
นะครับขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ